สวัสดีครับผมแมนคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการในการผ่านด่านหลักประจำ ซี ซี หก นะครับให้ได้ Risk แปดกันนะ ซึ่งด่านตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะหน้าตาเหมือนด่านของ Event Rainbow Six นะด่านนี้จะมีพายุทรายนะครับพายุทรายเนี่ย ถ้าตัวละครฝั่งเราไปยืนอยู่ในพายุทรายจะโดน จะโดน damage ต่อเนื่องแล้วก็โดนลด Attack ด้วยนะครับที่ศัตรูที่เดินอยู่ในพายุทรายเนี่ยจะโดนลด Movement Speed นะครับให้เดินช้าลงนะ ทีนี้ทิศทางในการพัดของพายุทรายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจะขึ้นอยู่กับ track ที่เราเลือกนะครับขึ้นอยู่กับ risk ที่เราเลือกนะว่าเราเลือกแบบไหนมานะครับ แล้วก็เนินดินตัวนี้จะสามารถบังพายุทรายได้นะเพราะฉะนั้นแนะนำว่า ให้ดูทิศทางในการพัดของพายุทรายแล้วก็เอาตัวละครไปยืนข้างหลังเนินดินนะครับจะช่วยสามารถป้องกันตัวละครฝั่งเราได้นั่นเอง ทีนี้ตัวตัวศัตรูในด่านนี้นะครับจะเป็นส่วนศัตรูส่วนมากเนี่ยจะเป็นศัตรูจากในอีเวนต์ Gravel นะก็คือเป็นเจ้าพวกจระเข้พวกนี้นั่นเองนะครับ เอ่อพวกตัวพวกนี้เนี่ยพอรวมกับ risk ที่จะเลือกแล้วเนี่ย แนะนำว่าใช้ damage เวทจะดีกว่านะเพราะว่ามันจะมี defense ที่สูงมากเลยนะพอตอนรวมกับ track ที่จะเลือกนะครับ เอ่ออันนี้จะเป็นตัวธรรมดานะซึ่งถ้าเกิดมันโดนบล็อกเนี่ย defense มันจะเพิ่มนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวหมัด เวลามันโจมตีมันเป็นตัวที่โจมตีเร็ว แต่ว่ายิ่งมันโจมตีเรามากเท่าไหร่ defense เรายิ่งลดมากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันลด defense ฝั่งเราได้ไวนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเวทนะครับตีไกล damage เป็นเวทถ้าบล็อก defense ก็เพิ่มอีกแล้วก็ ถ้ามันบล็อกเมื่อไหร่มันจะตีประชิดแทนเป็น damage กายภาพแรงมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปัญหาตัวหนึ่งเลยก็คือเป็นเจ้าตัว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 เข้ยักษ์ตัวนี้เนี่ย มี defense ที่สูงอยู่แล้ว แล้วก็เลือดเยอะด้วยตีแรงด้วย แล้วก็เมื่อมันเมื่อมันถูกบล็อกเนี่ย จะ ลด defense ตัวเองกับคนที่ไปบล็อกมัน แถมในระหว่างที่โดนบล็อกอยู่มันจะรับ damage จากคนที่มันบล็อกเท่านั้นเพราะฉะนั้นในระหว่างที่โดนบล็อกอยู่เนี่ยคนอื่นช่วยทำ damage ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้โดนใครบล็อกอยู่ก็รุมทำ damage ได้เลยเพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาตัวเวทหรือตัว slow เนี่ยไปรุมตีมันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็จะมีมอนจากอีเวนต์ Rainbow Six มาด้วยสองตัวนะครับคือเป็นเจ้าตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวล่องหนนะครับก็คือตัวถือหน้าไม้ล่องหนเนี่ยตัวนี้จะออกมาล่องหนอยู่ใน map นะครับ แล้วก็ถ้าใครก็ตามในฝั่งเราเนี่ยอยู่ในพายุทรายจะโดนมันยิงด้วย damage กายภาพจากตรงไหนก็ได้ใน map เลยนะ คือระยะทั้ง map เลยนะครับแรงมากนะ คือโดนทีก็คือแบบไปเกิดใหม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ดูตำแหน่งการยืนให้ดีอย่าเอาตัวไปอยู่ในพายุทรายเด็ดขาดนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันโดนบล็อกแล้วเนี่ยมันจะเป็นทำ damage เป็นระยะประชิดนะซึ่งค่อนข้างเบานะครับเพราะฉะนั้นพอตอนบล็อกแล้วก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะแต่ว่าระหว่างที่แบบมันยังนั่งอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยคือระวังให้ดีๆนะครับอย่าเอาตัวไปอยู่ในพายุทรายแล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นตัวแยกร่างอันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งไอ้เจ้าตัวแยกร่างนี่นะ คือเจ้าตัวแยกร่างเนี่ยก็คือว่า เมื่อมันได้รับ damage ก็คือแค่โดนสะกิดเลยครับมันจะปล่อยร่างเงาออกมานะเป็นตัวนี้เมื่อมันปล่อยร่างเงาออกมาปุ๊บเนี่ยตัวมันจะโดนบล็อกไม่ได้แล้วก็ จะโดนเล็งเป้าน้อยลงก็คือถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆแบบมีเป้าอื่นอยู่ใกล้ๆก็ตัวละครฝั่งเราก็จะไปเล็งตัวอื่นแทนตัวมันอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่มันเดินอยู่ในพายุทรายเนี่ยมันจะได้รับค่าหลบหลีกกายภาพกับหลบหลีก damage เวทเนี่ยอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้น เอ่อพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเกิดเราแบบมีแต่ damage เดียวหรือว่าเราทำ damage ช้าหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะฆ่ามันลำบากอยู่เหมือนกันนะครับก็แบบว่าค่อนข้างปั่นป่วนพอสมควรเลยแต่จะมีข้อสังเกตนิดนึงว่าถ้าเกิดมันโดนสะกิดให้ปล่อยร่างเงาออกมาแล้วเนี่ยคือเดิมทีมันเป็นตัวตีไกลแต่ว่าพอมันปล่อยร่างเงาปุ๊บมันจะไม่โจมตีนะครับก็คือมันจะทำให้มันจะมี trick ว่าเราสามารถเอาตัวไปสะกิดมันเพื่อทำให้ตัวละครฝั่งเราเนี่ยปลอดภัยจากการโดนตัวละครของเราปลอดภัยจากการโดนมันตีได้นั่นเองที่เหลือก็คือไปหา damage กระหน่ำมันนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้ tag ที่ผมจะเลือกในการทำ Risk สิบแปดนะครับก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะก็อันนี้จะเป็น tag buff ไอตัวเคยักษ์นะครับซึ่งผมไม่ได้เลือกมานะเน้นฆ่ามันไวๆนะครับส่วนไอที่เลือกมาก็จะเป็นพวกแบบว่า buff ตัวหมัดนะอึดขึ้นตีเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเดินเร็วขึ้นนะครับแต่เราก็เอาตัว slow ไปช่วยได้นะส่วนไอ้อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเวทจะเลือดเยอะขึ้น damage แรงขึ้น defense เพิ่มขึ้นตีไกลขึ้นการตีไกลขึ้นเนี่ยเป็นปัญหานะครับเพราะมันตีไกลมากนะแต่ว่าเราสามารถแก้ได้ด้วยการเอาตัวที่เลือดเยอะๆหรือการเวทสูงๆเนี่ยไปล่อเป้าได้ทำให้พวกตัวยืนบนตัวนิ่มๆเราเนี่ยรอดรอดรอดจากมันได้นะครับแล้วก็นี่เพิ่ม damage ศัตรูนะก็เลยจะตีแรงอยู่นะครับอันที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้นะผมเลือก tag นี้มานะครับเพิ่มค่า cost ของการ์ดกับ Specialist เป็นสามเท่าแล้วก็เวลาในการโยนลง map ใหม่อีกรอบเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยคือเนื่องจากว่าวิธีในการเล่นของผมเนี่ยจะไปใช้ caster กับเอ่อ support เป็นหลักนะครับก็เลยไม่ได้ใช้การ์ดกับ Specialist จริงๆ Specialist ใช้อยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือ Gravel นั่นเองก็เลยไม่แบบไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้เลือกอันนี้มานะครับเพราะใช้ตัวเวททำ damage จะง่ายกว่านะแล้วก็อันนี้ก็คือลดเลือดฝั่งเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ฝั่งเราตัวบางๆนะแล้วก็อันนี้เอ่อเวลา รี ดี พี ต่อ รี ดี พี ปกติต่อวิเนี่ยจะช้าลงนะครับก็เอาต้องเอา Vanguard ไปช่วยนะอันนี้พกตัวละครลง map เอ้ยอันนี้อันนี้พกพกทีมเข้าไปใน map ได้แค่เจ็ดตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือปรับทิศทางการพัดของพายุทรายปกติพายุทรายใน map นี้จะพัดจากซ้ายไปขวาพอเราเลือก tag นี้มาปุ๊บมันจะพัดจากขวาไปซ้ายแทนนะครับส่วนอันอื่นก็อย่างที่เห็นนะผมก็เลือกตามนี้นะครับคือหลักๆก็คือเน้นฆ่าศัตรูให้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ slow พร้อมกับฆ่ามันก่อนที่มันจะเดินมาถึงฝั่งเรานั่นเองนะประมาณนี้ส่วนนี้เป็นตัวละครที่ผมใช้นะครับใช้หกดาวแค่ตัวเดียวเลยนะก็คือน้องแกะนะครับอันนี้ผมใช้เป็น skill สาม เอ็ม สาม นะนะครับก็ถ้าใครไม่มีก็ยืมคนอื่นเอาก็ได้นะนะครับแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็น supporter สอง supporter สาย slow สองตัวซึ่งผมใช้เป็น Istina กับ Podenco นะอันนี้เป็น skill สองทั้งคู่นะครับจริงๆเนี่ยจะใช้เป็น Angelina skill สามก็ได้หรือว่า Suzuran skill สองก็ได้เช่นกันนะครับก็คือ Angelina skill สาม Suzuran skill สอง Istina skill สอง Podenco skill สองนะก็คือสี่ตัวเนี่ยก็คือเลือกมาสักสองตัวก็ได้เอามาเล่นนะครับจะเล่นได้จะเล่นได้สะดวกนะครับใช้ได้คือตัวไหนก็ได้แหละนะครับสองตัวเนาะ แล้วก็ Myrtle ก็เป็น Vanguard นะครับ เอามาเร่ง ดี พี ให้ไวที่สุดนะ อันนี้ผมเป็น skill หนึ่ง เอ็ม สาม นะครับ แต่ว่าจริงๆคิดว่าน่าจะไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขั้น เอ็ม สาม นะ นะครับ แล้วก็คือมันต้องการเร่งแค่ ดี พี ช่วงแรกให้ลงน้องแกะทันแค่นั้นเองนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะเป็น อ่า Nearl อันนี้ก็คือเป็นตัว Healing Defender อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราต้องการตัวมาล่อเป้าตัวนักเวทนะครับ ขอเป็นตัวที่เลือดเยอะๆ หรือจะให้ดีก็คือมีค่ามีค่า resist กันเวทที่สูงหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี choice อื่น อย่างเช่นแบบ Matterhorn หรือว่า Riscarm อะไรพวกนั้นด้วยเช่นกันนะ ก็ลองดูนะครับ หรือว่าของผมเนี่ยก็ใช้เป็น Nearl นะ อันนี้เป็น skill หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง นะครับ หรือใครมีซาลงซาเลียก็ใช้ได้เช่นกันนะ แล้วก็ Sussurro นะครับ ก็เป็นตัว heal อันนี้ผมใช้เป็นตัว heal เดี่ยว เพราะตัวที่โดน damage หลักๆเนี่ยคือจะเป็นตัวแท้งของเราที่รับ damage เวทนะครับ หรือถ้าใครมี Nightingale ค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่าจะ ช่วยเพิ่มความสามารถในการกัน damage ได้ การ damage เวทได้ดี แล้วก็ Gravel อันนี้ก็มีหน้าที่ในการโยนล่อเป้าเช่นเคยนะครับ แต่หลักๆในด่านนี้มีหน้าที่ไว้สกิดเจ้าตัวแยกร่างมากกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีตัวอื่นดีกว่านี้ใช้ได้แน่นอนนะ ยืมเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้นะครับ โอเค ไปลุยเลย
敵を確認しました。
อ่า เริ่มมาก็เดี๋ยวลง Myrtle ไว้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะ
みんな
แล้วก็เดี๋ยวเร่ง ดี พี ได้ก็เร่งนะครับ เป้าหมายเราคือพยายามลงน้องแกะให้ไวที่สุดนะ
で行くよ。
คิดว่าน่าจะไม่จำเป็นต้องใช้ เอ็ม สาม ก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วเราก็ลงน้องแกะไว้นี่นะ หันซ้ายนะครับ จะได้ช่วยตีมอนธรรมดาได้ด้วย แล้วก็ เอ่อ ใช้ skill สาม ระเบิดมอนทั้งแผงตรงนี้ได้นะ ตรงนี้เนี่ยก็รอถึงประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วค่อยกด skill นะ
少し暑いかもしれ
แต่ปุ๊บตรงนี้ก็ลง support slow ไปสักตัวหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ลงเป็นตัวที่มันสามารถกด อ่า ตีเองได้ หรือไม่ก็กด skill ได้บ่อยๆ อะไรอย่างงี้ เอาง่ายๆก็เป็นแบบตัวฉุกเฉินประมาณนั้นแล้วกันนะครับ อย่างกรณีอย่างเงี้ย
皆さんの援護は任せてください。
เผื่อฉุกเฉินนะครับ แบบว่า เอ๊ะ ศัตรูมันจะเดินหลุดแล้ว ตัวนี้จะได้สามารถตีได้สบายๆนะครับ
わあ、本気で行くよ。
พอหลังจากเรา ดี พี พอที่จะลงตัวแทงแล้วเนี่ย ก็เอาลงไปปิดแทนตรงนี้นะ หรือถ้าไม่ทันจริงๆก็ ลง ตัว Gravel ไปล่อก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตัวนักเวทมันออกแล้วนะ อย่างที่เห็นนะครับ มันตีไกลมากแล้วก็ตีแรงด้วยนะ ส่วนในตัวตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องกังวลมาขนาดนั้นนะครับ ถ้ากังวลมากก็ปา skill อย่าง อย่าง Podenco เนี่ย skill ใช้ง่ายๆ ก็ปาไปสักทีหนึ่งก็ได้ แต่จริงๆตีธรรมดาก็ตายแล้วนะครับ ตรงนี้ตัวสไนล่องหนจะโผล่มาแล้วนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีตัวไหนที่ยืนอยู่ในพื้นที่ที่โดนพายุทรายเลยก็เลยไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ว่าที่ต้องกังวลเนี่ยคือเจ้าตัวนี้นะ ตัวแยกร่างนะครับ Infiltrator นะ ตรงนี้เนี่ย สองจุดเนี้ยเราสามารถวางตัวละครลงไปได้ แต่มันอยู่ในพายุทรายนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวที่ถึกๆหน่อยนะ ก็คือเลยใช้เป็น Gravel นั่นเองนะครับ เป้าหมายหลักก็คือสกิดมันแค่นั้นแหละ ทีเดียวก็พอแล้ว แต่ก็คือเผื่อไว้เผื่อจะโดนเจ้านี่ยิงตายก่อนนะ เนี่ยอย่างเงี้ย วางลงไปนะครับ
私はあなたの影。
ปุ๊บ แนะนำว่าให้สกิดมันคือวางไว้ก่อนมันเดินเข้ามานะ เพื่อที่จะให้ร่างเงามันอยู่ตรงนี้นะ สำหรับคือมันจะออกมาสองรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยแนะนำให้ทำแบบนี้ก็คือวางก่อนที่มันจะเดินเข้ามาในช่องนี้ เพื่อที่ว่า skill น้องแก่เนี่ย จะได้ไม่โดนร่างเงา ถามว่าทำไม เพราะว่า ถ้าเกิดร่างเงามันหายคือตอนนี้ร่างเงามันออกมาแล้ว ตัวมันจะไม่โจมตีนะครับ แต่ถ้าเกิดร่างเงามันหายเนี่ย มันจะตีแล้วก็น้องแกะ Sussurro เนี่ยจะตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือปล่อยให้ร่างเงาอยู่ข้างนอกระยะ skill สามของน้องแกะไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกด skill แล้วนะครับ ต่อให้มันมีโอกาสหลบเวทกับกายภาพได้ แต่ว่า damage น้องแกะมันทำ damage ได้ไวนะครับ ก็คือมันมีสิทธิ์ที่แบบตัวมันจะระเบิดอยู่แล้วแหละนะ อ่ะผม slow หน่อยนึงแล้วกันนะครับประมาณนี้
先輩、少し熱いかもしれませんよ。
พอเราจะเราถอนเสร็จเราก็ skill ได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมตายแล้ว นะครับ ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่เห็น
心配無用だ。
สองตัวนี้มันตีได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใช้แองเจลิน่าหรืออะไรอย่างนี้ก็แนะนำให้กะ skill ให้มันพอดีกับตอนที่ไอ้เจ้านี่มัน ออกมาทุกรอบแล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผม slow หน่อยหนึ่งแล้วกันนะ
どこに行けばいいですか？
อ่าหมายถึงว่าใช้ skill สักหน่อยหนึ่งนะครับ
どこにパワーエネルギーに気をつけてね。
เผื่อไว้ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเวทออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับทำให้ damage มันสูงมากเลยนะ ตัวนี้แบบมีสิทธิ์เสี่ยงตายอยู่นะครับเนี่ยออกมาแล้ว ซึ่งจริงๆเราก็เอาตัวนี้ไปล่อเป้าสักหน่อยหนึ่งก็ได้เพราะว่ากันไว้นะครับ
心配無用だ。
อ่ะ ตรงนี้เนี่ยตัว Infiltrator อีกตัวหนึ่งออกมาแล้วไอ้ตัวแยกร่างนะครับ เมื่อกี้เราวางตัวขวางไว้ช่องนี้ใช่ไหม ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำจะให้มันให้มันเข้าช่องให้มันเดินเข้าช่องนี้มาก่อนนะ นะครับ คือถ้าเกิดมันรอช่องนี้ก็ได้แหละ แต่อาจจะช้าไปหรือเปล่าอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะ แต่ผมว่ารอรอมันเดินเข้าช่องนี้มาก่อนแล้วกัน คือเมื่อกี้เราวางเราวางไปเลยแล้วให้มันเดินเข้ามาชนใช่ไหมแต่นี่คือเราวางให้มันเข้าช่องมาก่อนแล้วค่อยวางนะครับร่างแยกมันอยู่ในช่องนี้พอดีนะ ด้วยเหตุผลที่ว่า skill น้องแก่มันจะรีไม่ทันนะครับ ก็เลยทำให้มันแบบว่าเดินผ่านไปก่อน แล้วมันจะลงมาข้างล่างนี้ พอมันลงมาข้างล่างนี้ปุ๊บเนี่ย skill น้องแกะมันจะติดนะครับ ให้เรากด skill น้องแกะเลยก็ได้ แล้วมันจะทำลายร่างเงาออกไป ทีนี้เนี่ยตัวละครสองตัวนี้แล้วมันก็จะสามารถเล็งตีไอ้เจ้าตัว ปล่อยไอ้ตัวไอ้ตัวแยกร่างได้แล้ว จากที่ปกติมันแบบจะเล็งตัวเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูน่าจะเห็นภาพง่ายกว่า อ่ะตรงนี้ผมกด skill เร่งเลือดหน่อยแล้วกันนะ
私ならここに声を上げてもいいよ。我慢しないで。
เข้ามาบางอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าขวางปุ๊บ
私はあなたの影。
สกิลทีหนึ่งปุ๊บอ่ะร่างแยกออกแล้วนะครับ
指示は私が。
นี่ผมก็ปาขวดไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวตัวละครเราไอ้นี่
どこに行けばパワーエネルギーに気をつけてね。
ตรงนี้เนี่ยมันจะโดนมันจะขวางหน่อยหนึ่งนะซึ่งก็ตายไปก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะตรงนั้น แค่มาล่อเป้าตัวเวทหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้ากังวลก็จะกด skill Myrtle แล้วปล่อยให้มันเดินผ่านไปชิวๆก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดมันโดนบล็อกอยู่แล้ว Myrtle ไม่ตายหรืออะไรเงี้ยมันจะ เอ่อ มันจะไม่โดน damage คนอื่นนะ อ่ะเนี่ยถึงตรงนี้เนี่ย ก็ กด skill เลยก็ได้เพื่อจะกำจัดมอนออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กด skill เช่นกันนะ ก็จะตีให้หมดนะครับ
気をつけてね。
แล้วก็ตอนนี้มันสามารถบล็อกได้แล้วด้วยนะ ถ้าแบบว่าเฮ้ยทีนึงมันไม่ตายอะไรเงี้ยก็บล็อกไว้สักนิดนึง อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือจริงๆจะรอ skill น้องแกะก็ได้นะคือแบบว่ารอรอมันใกล้ๆเข้าฐานเราเลยก็ได้นะครับแล้วก็แบบกด skill น้องแกะให้แบบว่าระเบิดร่างเงาเสร็จปุ๊บแล้วก็มีแบบว่าเวลาเหลือในการจะไปตีเจ้า ไอ้เจ้าตัวนี้นะก็คือแบบว่าเอาตัวไปบล็อกนะว่าง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะเสร็จแล้วนะครับอาจจะดูแบบว่าดูวุ่นวายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหลักๆก็คือ
しないで。先輩。
เอ่อ กะจังหวะตัวโยนไปตีเจ้าตัวแยกร่างนั่นแหละกับการใช้ skill น้องแกะนะครับไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่ได้มี timing อะไรเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็จะโดนพายุทรายนะครับมันก็อาจจะ ช้าๆหน่อยนะเอาตัวลงไปลุมตีแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็เนี่ยรอน้องแกะนะ
ここって。
เพราะมันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้
先輩、少し暑いかもしれませんよ。
เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เนาะ ก็เนี่ยนะครับก็ทำ Risk แปด สำหรับ week แรกโดยใช้แค่หกดาวแค่ตัวเดียวนะ นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคลิปนี้ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย